วันนี้นะครับเรามาที่ ตำบลลำพีนะครับถนนเส้นนี้ครับเป็นถนนจากพังงาที่จะไปอำเภอกระโปงนะครับซึ่งวันนี้เราก็ ตั้งใจครับมาเยี่ยมชมที่บ้านหลังนี้ซึ่งบ้านหลังนี้เขาเป็น กลุ่มอาชีพกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับเขาทำอยู่สองอย่างตัวนี้ก็คือมีซาลาเปาด้วยแล้วก็ไม้กวาดด้วยนะครับนี่ฮะที่เราเห็นนี่คือไม้กวาดก็จะมีสองรูปแบบอันนี้ก็เป็นไม้กวาดที่กวาดพื้นแข็งๆนะครับแล้วก็นี่คือไม้กวาดที่วางขาย ตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับนี่คือผลิตภัณฑ์ของของของเขานะครับอ่ะ ตอนนี้ มาดูตรงนี้ครับเห็นป้ายไหมครับ ตรงนี้ของดีแม่สุนีซาลาเปาด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็มีโอกาสมาชมนะครับก่อนที่จะคุยกับแม่สุนีครับเราก็มาแอบตีท้ายครัวก่อนเลยครับอันนี้คือหม้อนึ่งนะครับหม้อนึ่งซาลาเปา
ตอนนี้ ค่ะค่ะ
แล้วนี่ก็ซาลาเปาก็จะอยู่ในนี้นะครับเนี่ย แม่สุนีมาพอดีเลย อ่ะที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับกล้องมาดูใกล้ๆเลยนะครับนี่คือซาลาเปา
ที่สุกแล้วค่ะ
ที่สุกแล้ว
ที่นึ่งสุกแล้ว แต่ว่าจะเอาไปดับในซึ้งทีเดียวไม่ได้ต้องเอามาพักรอให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยดับ ถ้าดับทั้งร้อนๆมันไม่ได้มันติดกันหมดเลยค่ะติดกันหมดค่ะ
ติดกันหมดเลยนะครับอ่า
ต้องไว้แบบนี้
ต้องไว้แบบนี้นะครับ
แล้วต้องคลุมไว้ต้องให้สะอาดเรียบร้อย
ต้อง แล้วก็หลังจากนี้ปุ๊บก็มาอบตรงนี้
เอามาใส่เอามาใส่ซึ้ง
อ่ะเปิดหม้อดูได้เลยตอนนี้อ่ะมาดูในหม้อ ในหม้อนะครับ โอ้โหนี่ก็จะวางพักไว้แบบนี้นะครับ
ค่ะ วางพักไว้
เราเคยแต่กินฮะวันนี้เรามาเห็นขั้นตอนการการผลิตด้วย
เดี๋ยวจะดับ พอ พอเสร็จแล้วจะดับเต็มนี้มันจะดูสวยมากเลย
<laughs> ดูสวยมากอ่า
ค่ะอันนี้มันไม่เต็มไหมเพราะ
ไม่เป็น
ต้องลำดับไส้ของมันมันมีสาม
สำหรับไส้ของมันสำหรับไส้อะไรอันนี้ก็คือพร้อมอันนี้พร้อมไหม
ค่ะ สอง ค่ะ อันนี้พร้อมแล้ว พร้อมออกไปแล้ว อัน
อ๋อนี่มาดูใกล้ๆครับมาดู
อันนี้คือไส้ถั่วดำ
ไส้ถั่วดำนะครับ
อันนี้ไส้สังขยา
อ่ะมาดูใกล้ๆครับอันนี้คือ
นี่ถั่วดำนี่สังขยา
ถั่วดำสังขยาจะสังเกตมีจุดจุดสัญลักษณ์อยู่นะครับอ่าโอเค
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้ก็คือที่จะวางขายปกติขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยเขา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 ว่าอย่างนั้นมานะครับ
ค่ะ ขายดีขายดี ค่ะ ขายดี
อ่ะ ตอนนี้
คนรู้จัก
ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อเนี่ย สามารถสั่งทางโทรศัพท์จองมาก่อนได้ไหมครับ
ค่ะ สั่งได้เลยต้องเจาะ
จำเบอร์ตัวเองได้ไหม
จำได้ค่ะ
อ่าจำได้จะขึ้นไปตรงนี้เลยนะครับเบอร์อะไรครับเบอร์โทร
ค่ะ สองสองเก้าหกหนึ่งหนึ่ง ศูนย์เก้าหกหนึ่งหนึ่งสองแปดแปดห้าแปดค่ะ
อ๋อมีขายมีขายออนไลน์ด้วยไหมครับ
ค่ะ มีขายค่ะ แต่ว่าต้องสั่งล่วงหน้านะคะ
อ๋อต้องสั่งล่วงหน้าก็คือ
ค่ะ สั่งล่วงหน้าสองวัน
แล้วมีมีเพจมี Facebook ไหมเผื่อคนเข้าไปดูหรือหรือว่าหรือว่าอยู่ระหว่างการทำอยู่
อยู่ระหว่างการทำอยู่
ไม่บอกก็รู้ถามแกล้งถามไปงั้นแหละนะ
<laughs>
และนอกจากทำไอ้ไอ้นี้แล้วนะครับก็ยังมีไม้กวาดด้วยนะครับไม้กวาดมาดูไม้กวาดที่คุณแม่ก็ทำนะครับ
ค่ะ
อ่ะตามมาดูไม้กวาดนะครับโอ้โห ก็จะทำเป็นสองแบบ
สองแบบสามแบบ
ที่ สามแบบหลายแบบมากอันนี้คือ เป็นมัดๆเลยนะครับนี่เป็นมัดเลยโอ้โห
ค่ะ อันนี้มีมีขายส่งนะ
มีขายส่งส่งที่ไหนบ้างอ่ะ
มีส่งส่งภูเก็ตส่งกระบี่แล้วส่งในจังหวัดพังงา
พังงา
โอ้ยเดือนหนึ่งหลายร้อยด้ามเลย
หลายร้อยด้ามเลยนะครับ
ค่ะ
มีแผนจะส่งไปกัมพูชาไหมครับนี่ถ้าด่านถ้าด่านเปิด
ไม่ไม่ส่งกัมพูชาไม่ส่งให้ถ้าไปที่อื่นจะส่ง
ส่งไปที่อื่นนะครับอันนี้อันนี้แซวกันเล่นนะครับแซวกันเล่นหนุกหนานะครับ
ค่ะ แล้วมีไม้กวาดนี่ไม้กวาดที่ระลึกอเนกประสงค์
ไม่กดที่ระลึก ประสงค์ส่งอันนี้เอาไว้ปรับ
ขวาก
อ๋อสมมติว่าถ้าใครมีความไม่ดีในตัวก็ปัดออกนี่นะให้หลวงพ่อไปปลุกเสกได้ไหมจะได้ปัดปัดควานสิ่งไม่ดีออก
<laughs> ค่ะ <laughs>
โน้ตบุ๊กปัดโน้ตบุ๊ก
โน้ตบุ๊กค่ะคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด
ค่ะบัตร
อู้น่ารักดีนะนี่
ค่ะ นี่เวลานก
แต่แต่ถ้าพูดถึงถ้างานบวชงานแต่งเป็นของที่ระลึกก็ได้นี่นะ
ได้ค่ะ เป็นของที่ระลึกได้
เนี่ยชิ้นเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้อันนี้จริง ๆ แล้วขายสามสิบห้านะ มีนักท่องเที่ยวมาเขาจะเข้าไปดูตอนหน้าฝนนี่เราจะพักถ้าหน้าแล้งจะทำที่ศูนย์เนาะ
อ๋อ อ๋อสูตรนู้นใช่ไหม
มีป้ายติดติดอยู่ค่ะ
มีป้ายติดอยู่นะครับโอ้โหน่ารักมาก
มีหลายขนาดค่ะ
หลายขนาดปัดหน้ายังได้เลยนะนุ่มๆๆ
มีมีพวงกุญแจก็สวยนะพวงกุญแจ
โอ้โหนะพวงกุญแจอยู่ตรงนี้มีไหม
มีที่บ้านนั่น
อ๋อไม่เป็นไรแสดงว่ามีแสดงว่ามีเยอะหลายรายการ
<laughs> อยู่
ก็อันนี้ผมชอบนะมันนุ่มดี
ค่ะ
เวลานอนเราก็ปัดหน้าผากเล่นปัดความซวยออก
บางทีก็ไปออกออกไป
<laughs> เออ
ออกบูธที่ศูนย์ราชการไปเหมือนกัน
อ๋อเราออกสู่ราชการ
ค่ะแต่ว่าฝนฝนนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยพาไปไม้กวาดแต่ขนมพาไป นี่
อ่า
สิ้นเดือนนี้น่าจะวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยที่ที่ศูนย์ราชการนั้นไปพบขนมจีบซาลาเปาที่นั่นนะขนมจีบ
ครับ เอาละ ผม ผมเห็นป้ายนี้พอดีเลยอันนี้โลโก้ของจำได้แม่นมากเลยพัฒนาชุมชนอันนี้โลโก้ของแม่เองแม่สุนี
ปช ค่ะโลโก้
อันนั้นโลโก้ของกลุ่มพัฒนาสตรี
ค่ะ
นั่นหมายความว่าแม่ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกับ โลโก้ ข้างบนนี้แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือพอชมาส่งเสริม
ค่ะ ส่งเสริม
แล้วก็นั่นก็คือได้ทุนจากกองทุนพัฒนาสตรีแล้วก็มาลงทุนทำการค้าการขายเนี่ยค่า
แล้ว จาก ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าราชการดีใจนะทำแล้วประสบผลสำเร็จยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยไม่ต้องมาวิตกกังวลละรอดละ
ค่ะ ตอนตอนนำเรื่อง
เอางี้กว่าอยากรู้ว่าภาพรวมทั้งปีทั้งเดือนเนี่ยรายได้เข้ามาเยอะไหม
รายได้เข้าเยอะค่ะ
บอกบอกกล้องเลยครับบอกกล้องเลย
อ๋อ รายได้เข้าเยอะถ้ารวมกลุ่มใหญ่นะนอกจากกลุ่มที่กู้มาเนี่ยกลุ่มที่กู้จริงๆแล้วเราทำกันหกคนนะสองกลุ่มกลุ่มละสามคนหกคนแต่ว่ากลุ่มใหญ่ของเรามีตั้งหกสิบคน
อืม อืม
หกสิบคนแล้วเราก็กระจายให้กลุ่มกลุ่มอื่นทั้งทั้งหมดถ้าทั้งหมดเอามารวมกันนี่ปีหนึ่งเราได้ยอดขายไม่ไม่หักต้นทุนทีนะสองล้านกว่าค่ะ
อืม อ๋อรับรับรายรับที่ยังไม่หักค่าใช้จ่ายสองล้านกว่า
ค่ะ รายรับ ยังไม่หักค่าค่าใช้จ่าย
แล้วก็มาแบ่งกันในกลุ่ม
ค่ะมาแบ่งกันเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วมาแบ่งคิดเป็นกำไรสุทธิต่อคนต่อเดือนนะคือพันห้าร้อยบาทได้ค่ะ
โอ้โหก็ถือว่าเยอะนะเป็นงานที่เบาๆทำเนี่ย
ค่ะ เป็นอาชีพเสริมนี่คืออาชีพเสริม
ทำเบาๆอยู่ในร่มด้วยนะครับ
ค่ะ
โอ้โหมีความสุขมากเราดูแล้วนะ
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเคยอย่ายึดเป็นอาชีพจริงๆแล้วถ้าเราไม่มีงานทำเราไม่มีสวนไม่มีงานทำ
อือฮึ อือฮึ
ถือเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวได้เลยนะการทำไม้กวาดตะกร้อนี้
ได้ได้เลยใช่ไหมไม้กวาดนะโอ้โห
ต้องทำด้วยใจรักต้องทำ
ต้องทำด้วยใจรัก
ค่ะ แต่ก็
คือเอาเอาตรงๆถามก่อนว่าบางคนก็อยากทำนะแต่ก็ทำไม่เป็นอ่ะ เราสอนด้วยไหมหรือยังไง
มีสอนและแต่ก่อนนั้นนายอำเภอให้ไปสอนที่ไปสอนเยาวชนที่ เยาวชนผู้ด้อยโอกาสนะตั้งห้าสิบคนไปสอนนะ
โอ้ ห้าสิบคน
ไปกันสองคนวิทยากรไปสองคน
อืม
แล้วก็ไปสอนชมรมผู้สูงอายุที่ท้ายเหมือง ตอนนั้นห้าสิบคนรู้สึกว่าสอง
ห้าสิบคน โอ
สอนเขาค่ะแต่ว่าอันนั้นเขาเขาก็มีฮอบให้ค่าอุปกรณ์อะไรต่อมีอะไรเนี่ย
้ อ๋อเราเราแค่ไปเอาวิชาการไปถ่ายทอดความรู้ไปถ่ายทอดเทคนิคไปถ่ายทอดนะครับ
เรา ค่ะ ค่ะ
ก็ภาคภูมิใจเนาะ
ภูมิใจค่ะภาคภูมิใจ
มีโอกาสได้สอนลูกสอนหลานนะครับแสดงว่าลูกศิษย์ลูกหาเริ่มจะเต็มบ้านแล้ว
ค่ะ แล้วแล้วก็ฝากฝากเขาไปด้วยบางคนนะลูกค้านี่การการค้าการขายนี่มันต้องพบปัญหาตลอดเลย
<laughs> เออ อือฮะ
มันมาลูกค้ามาซื้อเขาจะบอกว่าแพงไปแพงไปเจ็ดสิบบาทใช่ไหม
อ่าฮะ
ของเกรดดีของเกรดดีคุณภาพดีมันก็ต้องราคาสูงใช่ไหม
ถูก
ถ้าของโหลโหลมันก็ของไม่ดีมันก็ราคาไม่ถูกราคาต่ำใช่ไหมแต่ลูกค้ามาซื้อเขาจะเปรียบราคาต่ำหมดใช่ไหม
อืม ถูก ตาม อ่าใช่
แล้วตอนตอนที่ได้ไปอบอบรม นักนักเรียนนะจะฝากนักเรียนไว้เลยสิ่งที่อาจารย์จะฝากบอกนักเรียนว่าถ้าพ่อแม่หรือลูกหลานน้าป้าอาอะไรนี่มาซื้อไม้กวาดนั้น
อืม
อย่าต่อเขาเลย
อย่าต่อเขาเลย
อ่าด้ามเท่าไหร่เพราะเขารู้ว่าต้นมาผูกนี่มันกว่าจะได้แต่ละด้ามนี่มันมันต้องลำบากเหมือนกันนะคะ
อ่า มัน ต้องต้องต้องใช้ความพยายาม
ใช้ความพยายามค่ะ
พยายามความประณีตความรักความชอบด้วย
ใช่
เชื่อไหมว่าถ้าผมทำเนี่ยวันหนึ่งน่าจะได้ประมาณสักซีกหนึ่ง
ไม่ได้ให้ให้หรอก
ซีกหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวยุ่ยเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวลุยเอ้ยยอมแพ้ดีกว่าซื้อแม่ดีกว่าด้ามละเจ็ดสิบบาทใช่ไหมอ่าถ้าสนใจก็สั่งได้เบอร์ที่เคยบอกไว้เมื่อกี้นะครับอ่า
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ทวนไปอีกรอบได้ไหมกลัวเขาลืมฟังนู้น
ค่ะ ศูนย์เก้าหกหนึ่งหนึ่งสองแปดแปดห้าแปดค่ะ
อ่าแสดงว่าที่นี่ขายส่งด้วยขายปลีกด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าร้านค้าในตลาดต้องการมาสั่งซื้อก็มาซื้อที่นี่เราให้ราคาส่งด้วยนะครับแต่ต้องสั่งล่วงหน้านะเพราะว่า
ค่ะ ให้ราคา สั่งล่วงหน้า อันนี้มีคิวลูกค้าคิวยาวค่ะคิวลูกค้ายาว
มีคิวลูกค้าหมดเลยที่ที่เห็นเนี่ยที่เห็นเนี่ยเราอยากได้กลับบ้านนะแต่ปรากฏว่าไม่ได้ละ
ค่ะ คิวยาวค่ะ ไม่ได้
มีเจ้าของจองไปเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าวันนี้สุดยอดมีความสุขมากต้องขอบคุณแม่สุนีสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>